One minute this and that.
No offense.
None taken?
No offense, Cheryl.
None taken.
No offense, none taken แปลว่าอะไรและใช้ยังไง No offense ถ้าแปลเป็นไทยเลยมันก็เหมือนกับว่า ไม่ได้ว่าอะไรนะ ไม่ได้จะว่านะ ไม่ได้จะดูถูกเหยียดหยามอะไรนะ มักจะใช้พูดก่อนที่เราจะติ หรือพูดอะไรที่มันอาจจะดูแอบหยาบคาย หรืออาจจะทำให้เขาไม่พอใจ ถ้ามันอยู่ข้างหน้าก่อนประโยคที่จะติคือดักไว้ก่อนเลย มันมักจะตามด้วย but. Would you like a mint? No offense, but your breath smells really bad. ไม่ได้ตั้งใจจะว่าหรืออะไรนะ แต่ หรือพูดไปแล้ว ติไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วเพิ่งนึกได้ อุ๊ย เขาจะโกรธไหมนะ แล้วค่อยพูด no offense ก็ได้เหมือนกันค่ะ I don't really like your outfit today. No offense. I'm not sure you're the best person for the job. No offense. ไม่ต้องห่วงหรอกโกรธตั้งแต่เธอพูด no offense แล้ว ถามว่าพูดอันนี้แล้วมันดูเบาลงทำให้เขาโกรธน้อยลงไหม Not really. แต่มันเอาไว้ใช้ได้ค่ะ เวลาที่เราอยากจะพูดตรงๆ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะว่าหรือว่าทำร้ายจิตใจเขาคณะคิดเอาเองว่ามันเหมือนเอาไว้ปกป้องตัวเองว่า เอ้ย ฉันไม่ได้มีเจตนาโกรธเกลียดอะไรนะ ฉันแค่อยากพูดตรงๆ No offense, none taken. และถ้าพูดไปแล้วอีกคนนึงตอบกลับว่า none taken หมายความได้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกแย่ ไม่พอใจหรือโกรธจากสิ่งที่ได้ยิน none taken คือไม่ได้รับอะไรมา You did not take any offense. Let's just practice together. ให้จำได้แล้วก็เข้าใจการใช้งานกันค่ะ มาลองแต่งประโยคแบบคู่สนทนา A B แล้วก็ใช้คำว่า no offense และ none taken ว่าเราสามารถใช้มันในสถานการณ์ไหนได้บ้าง แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะคะ รออ่าน That's it for one minute. Bye.